สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้จากกันข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Citlali ทำอะไรได้เก่งพอไหมนะครับซึ่งบอกตามตรง Citlali เนี่ยเป็นตัวละครที่พูดตามตรงคือน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งจะมาใน patch 5.3 ที่ใกล้จะถึงในอีกไม่นานนักนะครับก็อีกประมาณ 1 ตู้กาชาหรือก็คือ 20 กว่าวันนะครับเดี๋ยวนางก็มาแล้วอ๋อแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามาครึ่งแรกหรือครึ่งหลังนะครับถ้าเกิดมาครึ่งแรกก็คืออีก 20 กว่าวัน แต่ถ้าเกิดมาครึ่งหลังเนี่ยก็คืออีก 40 กว่าวันเลยนะครับซึ่งพูดตามตรง Citlali ถือเป็นตัวโล่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าไม่ได้มีดีแค่โล่ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงนางกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไปเนาะสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอให้สุ่มได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll ครับ คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ โอเค ก่อนอื่นผมต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ว่าข้อมูลของ Citlali เนี่ยมันเป็นข้อมูล beta อยู่เนาะดังนั้นเนี่ยผมไม่สามารถพูดออกมาทั้งหมดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้พูดถึงตัวของ Citlali ในรูปแบบที่มันเชิงลึกนะครับ เราจะพูดถึงภาพรวมของตัวละคร ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม อย่างแรกเลยคือ Citlali เนี่ยเป็นตัวละครที่เติบโตเป็นค่าชำนาญธาตุครับแล้วก็ใช้ stat ส่วนใหญ่มาจากชำนาญธาตุทั้งสิ้น อันนี้ผมสมมุติว่าเดียวนาคือ Citlali ละกันนะครับ ในส่วนของอาวุธที่ Citlali ใช้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของสื่อเวทครับผม ดังนั้นแน่นอนตัวละครที่ใช้สื่อเวทได้ก็ต้องใช้แบบว่าพวกอาวุธโกงๆได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาวุธประจำตัวนาฮิดาอะไรอย่างเงี้ย Sacrificial อย่างเงี้ยครับอันนี้คือแบบ the best of 4 ดาวของ Citlali เลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามันรี skill ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ TTDS อย่างเงี้ยCitlali เองก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ แม้ผมจะบอกว่ามันใช้ stat ส่วนใหญ่จากชำนาญธาตุแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะใส่ TTDS ไม่ได้นะครับผม และแน่นอนด้วยความที่ว่านางเป็นตัวละครที่ถือสื่อเวทเนาะการโจมตีปกติของนางเป็น damage น้ำแข็งนะครับ แต่ว่าไม่ได้แรง เพราะงั้นไม่ต้องสนนะครับ เราพูดถึงตัวของ skill ธาตุดีกว่า skill ธาตุของนางเนี่ยครับจะเป็นในส่วนของเวลากดออกมาเนาะมันจะเป็นโล่นะครับซึ่งความหนาของโล่เนี่ยไม่ได้สูงมากหลายๆคนคิดว่ามันสูงมากเพราะว่าตัวคูณมันสูงนะครับแต่จากที่ผมได้ลองคำนวณมาโล่ของ Citlali ไม่ได้หนาขนาดนั้นครับผมเมื่อเราเทียบในสเกลของเทียบกับจงลี่ที่มีเลือด 40,000 กับเลเวล 10 เหมือนกันนะในส่วนของ Citlali ที่ใช้ชำนาญธาตุไปถึง1,200นะครับแล้วมีโล่อยู่ที่เลเวล10โล่ของ Citlali เนี่ยจะแค่หนากว่าดิโอนานะครับแต่ว่ายังบางกว่าตัวของจงลี่และที่สำคัญก็คือบางกว่าไลลาที่ใส่เซต Tenacity ด้วยครับแต่ว่าอันนี้ก็คือไลลาที่มีกลุ่มดาวเนาะโล่ก็เลยเป็นถึงเลเวล13นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปใส่เซตเทนาดีไหมเพราะว่าเมื่อคุณใส่ครบ4เซตเนี่ยหลังจากที่คุณใช้ skill ธาตุโดนศัตรูเนาะจะแจก ATK ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 20% เป็นเวลา 3 วินะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของโล่ป้องกันจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับแปลว่าโล่ของคุณเนี่ยมันจะหนาขึ้นมาระดับหนึ่งเลย เมื่อคุณใส่ตัวของเซตมิลลิลิตหลายๆคนก็เลยจะสงสัยว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะใส่เซตนี้ให้กับ Citlali ดีหรือเปล่านะครับบอกตรงๆว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นอยู่ดี เพราะต่อให้คุณปั้นเป็นสายโล่แบบโล่จ๋าๆเลยนะโล่ล้วนๆเลยนะครับโล่ของนางเนี่ยก็ยังหนาไม่เท่ากับจงลี่ที่มีเลือด 40,000 และโล่เลเวล10 โดยที่เขายังไม่ได้ใส่ Tenacity ทีเลยครับดังนั้น โล่ของนางเนี่ยไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่ถามว่ารับ damage ได้ประมาณไหนก็ถ้าเป็นสายทั่วไปนะครับ ที่ผมมองว่าไม่ได้ใส่ตัวของเซตTenacity บิลิลิตใช่ไหมเราเนี่ยก็รับ damage ส่วนใหญ่ของเกมได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีเข้าเนื้อบ้างถ้าเป็นท่าแบบแรงๆของบอสอะนะ เช่น สมมติว่าเราไปสู้กับแบบว่าพวกตัวละครแบบบอสรายสัปดาห์อะไรเงี้ย เช่นอเล็กชิโนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอเค ผมคิดว่าโล่ของนางเนี่ยรับไม่ไหวแน่ๆนะครับ เพราะขนาดโล่ของจงลี่โดนเดอะเนฟไปทีก็คือระเบิดเหมือนกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องหวังเรื่องของคุณภาพโล่ของ Citlali มาก ให้คุณหวังในเรื่องอื่นดีกว่านะครับ แต่ว่าให้มองว่าตัวละครตัวนี้มีโล่ติดไปด้วย โอเคป่ะ นี่คือ skill ธาตุของนางนะครับอ๋อใช่ลืมบอก skill ธาตุของนางเนี่ยจะอยู่ในสนามประมาณ 20 วินะครับ แต่ว่ามี cooldown อยู่ที่ 16 วิ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถวน skill ได้แน่นอน และที่สำคัญด้วยความที่ว่านางเป็นตัวละครสื่อเวทเนาะ นางสามารถใส่ Sacrificial ได้นะครับ ต่อให้โล่แตกคุณก็ยังสามารถกางโล่ได้อยู่ดี เพราะว่าคุณมี Sacrificial skill นะครับ แล้วก็ตัวของ skill ธาตุของนางเนี่ยสามารถแปะน้ำแข็งได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้แปะถี่มากนะครับ แต่ก็แปะได้ในระดับหนึ่งใช้คำนี้ละกันนะครับผม ส่วนท่าไม้ตายของ Citlali อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ท่าไม้ตายของนางเนี่ยจะเป็นท่าไม้ตายที่ burst damage ก้อนใหญ่ไปก้อนหนึ่ง คือจะว่าง่ายๆก็คือมันเป็น skill ที่เอาไว้กดเพื่อทำ damage ก็ว่าได้นั่นแหละครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ แต่ว่า ulti ของนางเนี่ยจะมีในเรื่องของการ gen ตัวของค่า Night Soul ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ คุณเนี่ยไปใช้งานร่วมกับ passive ได้นะครับ ซึ่ง passive คืออะไร passive ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 อันนะครับ แต่ผมจะพูดแบบสรุปสั้นๆเนาะ เพราะว่าถ้าพูดแบบข้อมูลครบถ้วนเนี่ย มันอาจจะโดนแบนได้ โอเคปะอ่ะ passive ที่น่าสนใจอันหนึ่งครับ passive ที่ทำงานร่วมกับในส่วนของท่าไม้ตายก่อนเลยแล้วกันครับ นั่นก็คือในส่วนของ passive ที่เป็น passive สำรวจ map ของตัวเมืองไฟที่ตัวเมืองไฟทุกตัวมีนะ โดยตัวของนางเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถลอยอยู่บนอากาศได้ครับ ซึ่งคุณเนี่ยจำเป็นต้องกดปุ่มกระโดดค้างนะครับ มันก็จะทำให้ตัวของ Citlali เนี่ยลอยขึ้นมาได้ ซึ่งไอการลอยตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ได้ไม่นานมากนะครับ แต่ว่ายิ่งคุณอยู่ในเมืองไฟอะไรเงี้ย คุณมีโฟจิสตันก็จะบินได้นานอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ใน Abyss อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ลอยได้นานขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า คือเราก็ไม่รู้จะไปลอยทำไมใน Abyss ใช่ปะมันก็เป็น skill สำรวจ map เฉยๆครับโอเคปะเพราะงั้นอันนี้ก็คือแค่พูดคร่าวๆก็ได้ว่านางลอยได้นะครับแน่นอนว่ามันบินสู้ตัวของ แม่สาวปืนโตของเราไม่ได้แน่นอนนะครับอย่างชาสก้าเนาะอันนี้คือตัวบินชั้นยอดนะครับตัวของ Citlali บินไม่ได้แบบนั้นนะไม่ได้แบบนั้นนะครับผม แค่แบบพอลอยได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของ passive ที่ช่วยทำ damage ได้ด้วยนะครับก็จะเป็น passive ที่ปกติแล้วเนี่ยตัวของท่าไม้ตายแล้วก็ skill ธาตุเนี่ยการทำ damage ของเขาจะเป็นตัวคูณ ATK นะครับแต่ว่าโล่เนี่ยจะหนาตามชำนาญธาตุซึ่งจะมี passive อันนึงเนี่ยที่จะมาอุดจุดบอดในส่วนนี้เนาะก็คือมันจะทำให้ตัวของ ทั้ง skill ธาตุแล้วก็ท่าไม้ตายของนายเนี่ยแรงขึ้นจากชำนาญธาตุได้ด้วยนะครับถ้าจินตนาการภาพไม่ออกให้นึกถึงจงลี่ครับปกติเนี่ยจงลี่จะเป็นตัวละครที่ ulti แรงตาม ATK ครับแต่ว่าเขามี passive ที่เพิ่มความเสียหาย ulti ตามพลังชีวิตสูงสุดอีกทีนึงตัวของ Citlali เป็นแบบนี้เลยครับผมก็คือนางเป็นตัวละครที่ skill แรงตาม ATK แต่มี passive ที่เพิ่มความเสียหายของ skill ตามค่าชำนาญธาตุนะครับผมซึ่งตัวคูณค่อนข้างสูงพูดตามตรงคือสูงสูงเลยอ่ะสูงมากนะครับ ก็อาจจะ burst กันทีหลักแสนได้อยู่นะในส่วนของ Citlali นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันจะต้องมี passive ที่เกี่ยวกับการเพิ่มพวก phlogiston การเพิ่มพวกไนโซต่างๆอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าไอ้ passive หลักๆเลยที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันคืออันต่อไปนี้ครับอันนี้จะเป็นจุดเด่นของนางเลยก็ว่าได้ครับนั่นคือ passive ที่จะทำให้นั่นคือ passive ในส่วนของเมื่อคุณทำปฏิกิริยา frozen หรือว่า freeze นั่นแหละครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ melt นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งหรือละลายนะคือปฏิกิริยาไหนก็ได้ใน2ปฏิกิริยานี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ค่าการต้านทานของศัตรูเนี่ยลดลงไอ้ค่าการต้านทานนี้จะขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาธาตุที่ทำนะครับเช่นแช่แข็งมันจะลดความต้านทานธาตุน้ำถ้าเกิดคุณทำละลายมันจะลดความต้านทานธาตุไฟครับผมซึ่งจะลดด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ 20% เหมือนกับตัวของจงลี่เลยนะครับก็คือว่าง่ายๆมันคือจงลี่ที่เล่นละลายได้นะครับทำไมถึงพูดว่าจงลี่เล่นละลายได้เพราะว่าปกติเนี่ย ในทีมของ สมมุติว่าเป็นทีมอเล็กชิโน่ก็แล้วกันเนาะอันนี้ทีมอะไรวะเนี่ยสมมุติว่าปกติคุณจัดทีมอเล็กชิโน่แบบนี้นะครับอันนี้คือสมมุติเนาะซึ่งแน่นอนจงลี่มาลดต้านทานให้กับคุณ 20% ถูกไหมครับ สิ่งนี้ตัวของ Citlali ทำได้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่จงลี่ทำไม่ได้เนี่ยก็คือการแปะน้ำแข็งใช่ไหมครับ Citlali เนี่ยจะมาช่วยแปะน้ำแข็งในทีมนี้อาจจะทำให้บางฮิตอเล็กชิโน่ตีติดละลายได้เว้ยซึ่งนั่นจะเพิ่ม damage มามหาศาลนะครับแน่นอนโอเคคุณอาจจะมองว่าจงลี่เนี่ยยังภาษีดีกว่าอยู่อย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าโล่ของจงลี่หนากว่าแล้วก็จงลี่เนี่ยมีเซตหินใช่ไหมซึ่งไอเซตหินเนี่ยทำให้เวลาที่คุณเก็บตกผลึกธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รับ ตัวของโบนัส damage ธาตุไฟไปด้วย 35% นะครับแต่อย่าลืมด้วยความที่ Citlali เนี่ยเป็นตัวละครเมืองไฟเนาะเขาสามารถใส่เซตของเมืองไฟได้เช่นกันครับ นั่นก็คือในส่วนของเซต Scroll of the Hero เนาะเซตนี้เนี่ยจะทำให้ ธาตุที่เกี่ยวข้องกับผู้สวมใส่เนี่ยครับที่ทำปฏิกิริยาเนาะเช่นอ่ะ Citlali เป็นธาตุน้ำแข็งใช่ปะเวลาคุณทำปฏิกิริยาธาตุในทีมอเล็กซิโนเมื่อกี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาธาตุที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยครับคือ freeze และละลาย เพราะว่า freeze จากเย่หลานแล้วก็ละลายจากอเล็กซิโนถูกไหมมันจะทำให้ ได้รับโบนัสธาตุนะครับ 40%จากในจุดนี้เพราะว่านางเป็นตัวละครของเมืองไฟนั่นเองถึงใส่เซตนี้แล้วคุ้มนะครับดังนั้นเนี่ย damage ที่สร้างออกมาก็จะยิ่งสูงกว่าจงลี่ขึ้นไปอีกนะครับ มันกลายเป็นว่าเหมือนคุณมีลดต้านทานมอน 20%กับมีโบนัสธาตุอีก 40%มาให้กับเพื่อนร่วมทีม และคุณยังช่วยทำปฏิกิริยาธาตุได้อีกด้วย และยังมีโล่อีกนะครับ กลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยพูดตามตรงคือค่อนข้างตึงนะครับผมถือเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณใส่เซตฮีโร่อันนี้นะ ดังนั้นผมจึงบอกว่าคุณไม่ต้องเป็นต้องโฟกัสที่โล่ของนางก็ได้ครับ ให้มองว่านางเป็นตัวละคร buff ที่มีโล่ติดมาเฉยๆก็ได้ฮะ เพราะว่าโล่ของนางไม่ได้หนาจริงๆครับ มันแค่หนากว่าเดียวหน้าขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้หนาเท่าจงลี่ แล้วก็ ต่อให้ปั้นสุดเนี่ยโล่ของนางก็ยังหนาไม่เท่าไลลาอยู่ดีนะครับ แค่มองว่ามันเป็นตัว buff ที่กันกระเด็นได้จากโล่ของนางก็แล้วกันฮะ ส่วนกลุ่มดาวอันนี้ผมขอไม่พูดถึงในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดกันอีกทีก็คือรอตัวของ full Guide Citlali ทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับผมนะในส่วนของกลุ่มดาวเนาะเพราะหลายๆคนก็คงจะเปิดตัวโล่กันแค่ C0 อยู่แล้วนะครับ <laughs> อ่ะเรามาสรุปภาพรวมของตัวละครกันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โล่หนาตามค่าชำนาญธาตุครับ แปลว่าคุณสามารถ buff โล่ของนางเนี่ยให้หนาขึ้นได้นะครับ คุณทำไมถึงบอกว่ามันเป็นจุดเด่น หรือว่าภาพรวมของตัวละครที่ผมมองว่ามันดีใช่ไหมเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอ่ะโล่ของเกมนี้นะมักจะหนาตาม HP ไม่ก็ป้องกันบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งไอ้ค่าพวกนั้นเนี่ยมัน buff ยากไปอย่าง HP เนี่ยตัวละครที่ buff เลือดสูงสุดของคุณได้เนี่ยมันมีสักกี่ตัวครับ อาจจะมีแบบว่าเย่หลาน C4 นะครับผมนะที่เพิ่มพลังชีวิตให้กับทุกตัวละครในทีมอะไรอย่างเงี้ย 10%นะครับ ซึ่ง มัน buff ยากมากๆทำให้โล่ของพวกตัวละครที่หนาตามพลังชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถถูก buff ได้จากเพื่อนร่วมทีมนะครับ คืออย่างมากก็แค่ใส่สันพ้องน้ำให้โล่มันหนาขึ้น เพราะว่าเลือดเราจะได้เยอะขึ้น 25%ใช่ไหมแต่ว่าพอโล่หนาตามชำนาญธาตุเนี่ยครับ คุณสามารถใช้ตัวละคร buff ชำนาญธาตุต่างๆ ใน AD เนี่ย มา buff ในจุดนี้ได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็ สมมุติว่าในทีมดันมีตัวของนาฮิดะแล้วกันนะครับนาฮิดะก็จะแจกชำนาญธาตุได้เนาะซึ่งจะแจกเป็น 25%ของคนที่ชำนาญธาตุเยอะสุดในทีมนะครับ สูงสุดแจกได้ 250 หน่วย ก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็จะทำให้โล่ของ Citlali หนาขึ้น แต่ว่าใครจะเอาน้ำแข็งไปเล่นกับไม้ อันนี้ก็ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถามว่ามีทีมไหมอ่ะในจุดนี้ผมก็พูดตรงๆว่ามีนะครับ คุณสามารถเอานาฮิดะ Citlali นิวเวเลตและก็ไรเดนไปเล่นด้วยกันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นทีมแช่ผักนะครับ ที่มีโล่ใช่ไหมมีโล่น้ำแข็งเนาะมีการแปะน้ำแข็ง แน่นอนว่ามันมีเรื่องของการทำปฏิกิริยา freeze นะครับทำให้ ตัวของ passive ของนางเนี่ยมันทำงานได้เต็มที่เนาะ ซึ่งก็จะทำให้นิวเวเลตชาร์จแรงขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่านางใส่ตัวของเซตเมืองไฟได้นะครับดังนั้นเนี่ย การใส่นางไปจะไม่ได้เสียสล็อตนะครับมันเป็นตัวละครที่คุ้มค่าที่จะใส่เข้าไปในทีมนะกรณีที่คุณแบบอาจจะฟรีนะไปอยู่อีกทีมหรือว่านิวเวเลตของคุณไปเป็น C0 อย่างเงี้ยผมว่าใส่ Citlali ไป ผมว่าดีกว่าการใส่แบบว่าธาตุไม่ครบไปนะครับเพราะว่าถ้าเป็น นิวเวเลต C0 เนี่ยคือ passive มันจะทำงานไม่เต็มที่เนาะถ้าเกิดคุณใส่ฟรีนะลงไปนะครับการใส่ Citlali ลงไปอาจจะเป็น choice ที่ดีกว่านะครับผมในกรณีนี้นะ ถ้านิวเลตคุณ C0 เนี่ยนะครับอีกอย่างก็คือนางมิโลด้วยก็จะทำให้ C0 นิวเลตเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็นอกจากจะเป็นการทำปฏิกิริยาแช่แข็งอย่างเดียวเนี่ยด้วยความที่มีไม้กับไฟฟ้าอยู่ด้วยใช่ปะแล้วก็มีน้ำอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยา Hyper Bloom ขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะทำให้ damage ที่สร้างออกมารวมๆแล้วถือว่าใช้ได้เลยครับผม แน่นอนว่าในทีมนี้เนี่ยไรเดนจำเป็นต้องไปใส่ พวกแบบว่าค่าชำนาญธาตุเยอะๆใช่ไหมซึ่งถามว่าค่าชำนาญธาตุเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนอกจากการทำ Hyper Bloom อีกในทีมนี้ใช่ปะคำตอบคือมีแน่นอนครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมัน buff ปฏิกิริยาน้ำแข็งแตกให้แรงขึ้นด้วยนะครับปัจจุบันผมลองดูแล้วคาซึฮะที่ชำนาญธาตุประมาณ900กว่าเนี่ยครับเมื่อทำปฏิกิริยาน้ำแข็งแตกเนี่ยมันจะอยู่ตกประมาณฮิตละ 20,000 กว่านะครับซึ่งก็พอกับ damage Hyper Bloom นะครับผมพูดตามตรงก็คือมันเป็น damage เสริมเล็กน้อยถ้าเกิดมันเกิดน้ำแข็งแตกขึ้นในทีมนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็น่าสนใจครับที่จะใส่เป็นทีมนิวเวเลต Citlali ไลเดนแล้วก็นาฮิดะสำหรับทีมนิวเวเลต C0 นะครับแต่แน่นอนถ้าคุณมี C1 ไปเล่นทีม hyper carry ปกติเถอะครับอ่ะต่อมาคือภาพรวมในเรื่องของการแปะธาตุได้นะครับแน่นอนว่านี่คือตัวละครน้ำแข็งที่เป็นตัว sup แปะธาตุเนาะทำไมถึงเป็นจุดเด่นเพราะว่าตัวละครน้ำแข็งส่วนใหญ่ในเกมณปัจจุบันเนี่ยครับมันแปะน้ำแข็งลำบากนิดนึงครับมันจะต้องมีแบบนิดนึงอ่ะที่แปะลำบากอ่ะเช่นชาร์ลอตใช้เวลาชาร์จ skill นานนะครับกว่าจะเล็งได้แบบนาฮิดะเนาะหรือว่าจะเป็นตัวของไลลาอย่างเงี้ยที่ไม่ได้แปะถี่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็อ่ะเดียวหน้าที่แปะอยู่ในวงแคบๆโรซาเลียแปะอยู่ในวงแคบๆ ulti อายากาศที่ มันวืดบ่อยโอเคนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวของ Citlali เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แค่กลางโลกก็แปะได้แล้วครับมันก็แปะเรื่อยๆวนอยู่แถวๆรอบตัวครับอารมณ์เหมือน skill ulti เซียงหลิงอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าเป็น damage น้ำแข็งแทนซึ่งไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ว่าแปะน้ำแข็งได้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเผื่อในอนาคตเนี่ยปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับน้ำแข็งจะ meta ยิ่งกว่านี้นะครับผม จุดเด่นต่อมาคือในเรื่องของการ buff damage ธาตุไฟและน้ำได้ขึ้นซึ่งขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาที่นางทำนะครับเช่นทำละลายก็จะลดต้านทานไฟให้ศัตรู แช่แข็งก็จะลดต้านทานน้ำให้กับมอนนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมันลดต้านทานน้ำกับไฟใช่ปะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ได้แรงแค่พวกละลายกับ damage น้ำนะครับแต่ว่ามันจะแรงไปถึง overload ด้วยเพราะว่า overload เนี่ยมันนับเป็น damage ไฟนะครับก็จะทำให้ damage overload เนี่ยแรงขึ้นดังนั้นนางสามารถใส่ deity overload ได้ด้วยเหมือนกันยกเว้นว่าคุณเอาเชฟรูทไปใส่อะไรอย่างเงี้ยถ้ากรณีเนี้ยไม่แนะนำให้เอา Citlali ไปใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ครบไฟกับไฟฟ้าในทีมใช่ไหม จุดเด่นต่อมาคือในเรื่องของการที่นางเนี่ยใส่ flag เซตฮีโร่ได้ก็จะทำให้นางเนี่ย buff ได้ดีมากแล้วก็ไปได้หลายทีมนะครับผมแล้วก็จุดเด่นสุดท้ายคืออาวุธของนางที่เป็นอาวุธ 3 ดาวกับ 4 ดาวเนี่ยที่โกงๆนะมีเยอะมากๆนะครับเอาแค่อาวุธ 3 ดาวก็มี 3 อาวุธให้ใส่ละอย่างตัวของ TDS ครับเอามา buff ATK ได้โล่อาจจะไม่ได้หนามากแต่อย่างที่บอกครับคุณไม่จำเป็นต้องโฟกัสโล่ก็ได้เพราะตัวละครตัวนี้ผมให้คุณมองว่ามันเป็นตัวละครสาย buff ที่มีโล่ติดมาเฉยๆครับ แล้วก็ Emerald Orb ครับไออันนี้เนี่ยจะเป็นตัวของอาวุธที่ให้ค่าชำนาญธาตุเนาะก็จะทำให้โล่เนี่ยมันมีในระดับหนึ่งแต่ว่าโล่เนี่ยจะไม่หนาเท่ากับการใส่ Magic Guide นะครับผม แล้วก็ในส่วนอาวุธ4ดาวเนี่ยคุณก็สามารถ craft อาวุธอย่างแมปเปอร์แมนมาใช้ได้ แต่ว่ามันมีอาวุธที่ดีกว่าแมปเปอร์แมนอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวของ Wandering Even Star นะครับที่จะดีกว่าแมปเปอร์แมนในทุกเรื่องนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเหมือนแบบเป็น Better of แมปเปอร์แมนนะมันดีกว่าชำนาญธาตุก็เยอะกว่า buff damage ก็ดีกว่านะครับแล้วก็ที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับผมนะครับใน 4 ดาวเนี่ยคือตัวของอาวุธอย่าง Sacrificial เพราะว่าSacrificial เนี่ยมันเป็นสื่อเวทที่ให้ค่าชำนาญธาตุเยอะ มากๆนะครับ คือเยอะแบบเกือบจะเท่ากับพวกอาวุธ 5 ดาวเลยนะเนี่ยอย่างเลเวล 80 ก็คือปาไปแล้วครับ 201 หน่วย ถ้าเกิดคุณอัพไปอีกเนี่ยตัวของค่าชำนาญธาตุก็จะปาไป 220 เลยครับ ถ้าเกิดคุณอัพถึงเวล 90 แล้วนะ แล้วก็แน่นอนด้วยความที่มันเป็น Sacrificial เนาะ มันสามารถรี skill ได้นะครับ เมื่อคุณกด skill ธาตุนะ มันมีโอกาส 80%ที่จะรี skill ธาตุนะครับ และ cooldown มันอยู่ที่ 16 วิ ซึ่งเท่ากันกับ cooldown ของโล่นางพอดี ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถใช้ Sacrificial ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะได้ทั้งชำนาญธาตุที่ทำให้โล่หนา และคุณได้รี skill ด้วย ถ้าโล่แตกก็ออกมากดอีกอะไรอย่างนี้เนาะ และนี่ก็คือภาพรวมของCitlali นะครับผมนะ เป็นยังไงบ้างครับ คิดว่านางเนี่ยเก่งหรือเปล่า ส่วนตัวในผมมองว่านางเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งและน่าสนใจมากๆครับ แต่ว่าน่าเสียดายมาคู่กับเทพไฟ ผมไม่มีเพชรเปิดนะครับผม <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบกันแล้วกันครับ และขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆของผม สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ บ๊ายบายครับผม